โอเค โอเคตัว Texas ไหนดูซิ อ่าฮะ login โอเค ไม่มีอะไรกล่อง Energy เชี่ยอะไรเดี๋ยว อ๋อ อืม คืออะไรเนาะ อ่ะ เอานี้แล้วกัน ปึ๊บได้ห้าร้อย คืออะไร อันนี้ ระบบลอตเตอรี่แบบใหม่เหรอ ดูเรื่อง เคบี Texas อ่า skin บ้าบอคอแตกอ่าฮะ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  อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะโอเค ขอบคุณ thank you thank you thank you จดหมาย อู้ thank you โลจีเนียมห้าเม็ด ดูร้านค้าก่อน <coughs> เอ่อ นี่ อันนี้เดี๋ยวผมมาเคลียร์เองแล้วกัน ดูดูราคา skin ก่อน จัดไป อ๋อ Radiant Knight เอ็น ที อาร์ Knight เอ็น ที อาร์ Knight ผมเฉยๆนะเอาจริงๆ โรสแมรี่ แล้วก็เหลือของ โซล่านี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวโซล่าเดี๋ยวผมเอาบัตรมาจิ้ม เอ่อ อ๋อโมดูล เคเคเคเดี๋ยวค่อยมามาเปิด ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ เอานี่มา รีดีม โป๊ะ โอเคเฮ้ยเหยือบโอเคเราเข้าเรื่องละ ก็ตู้ Texas เนาะ มีอะไรอ๋อไม่มีอะไร ตู้ Texas ตู้ Texas วันนี้เราเตรียมอะไรกันมามั่งเราเตรียม ตรงนี้ห้าสิบ แล้วก็อ่าห้าสิบโลบัตรฟรีเนาะแล้วก็ คูณสิบอีกสี่ใบห้าใบอ่ะ แล้วก็เราก็มีเพชรอยู่ทั้งหมด หมื่นห้านะก็เท่าไหร่วะสองร้อยสองร้อยห้าสิบได้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดก็เดี๋ยวไปเปิดหา Texas กันเลยเนาะ ซึ่ง โอเค roll แรกเลย โล
バニラと申します。
โลนี้ปกติไม่นับอยู่แล้ว roll ฟรีอะ
勉強させていただ
เดี๋ยวอนาคตเรายังมีตู้ที่ ต้องไปบวกอีกหลายตู้เนาะคือ ตู้มันน่าจะติดกันแหละอนาคตอะ มาตามหาถั่วกับ Texas ของเรานะก็ไปลุยกันเลย โอ้เลยต้องทอน โตรไปออก ใครวะ เดี๋ยวนะ ชุดโตมาติ อูอิชิ ดูไม่ได้ด้วย เอ๊ะใครอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ไอ เอส สามมาเหรอวะ โอ้ดีเจอละ sniper สายไวเลนโอเค ตัวห้าดาวตัวใหม่เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันโอเคเราไปต่อกันเถอะ เกมเมื่อกี้ผ่านไปแล้วสิบโลไปโลที่ยี่สิบ โตรไม่ออก <laughs> เรามาดูพลังแห่งทัศนี อาร์ เอ็น จี แล้วว่าจะมาเล็งได้ขนาดไหน สามสิบ โตรไม่ออก ออกอาคาฟุยุวะโอเค โลที่สี่สิบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่ตลกแล้วนะ ลบแทะ เหนือจากสาม แล้วก็โลที่ห้าสิบเฮ้ย เอาละเราได้จะได้ไปการันตีแล้ว โลที่หกสิบอ่ะออกพอดี เกือบการันตี เฮ้ยจริงๆมัน rate up แล้วนี่หว่า rate up ที่ห้าสิบลืมไปผมไม่ได้เปิดกาชานานขนาดไหนวะเนี่ยสวัสดีครับไพโคน
我が名は白雪。
สวัสดีครับชิราโยกิ
姫の命によりチェーンの。
スカベンジャーだ。
สกาเวนเจอร์
汚い仕事は任せてくれ。はじめまして、
เพอร์ฟูเมอร์
ドクター君。私はパフューマー。
我が主の盟友よ、あなたにヒーラの祝福。
มัตเตอร์ฮอน อย่างน้อยผมแบบถ้าจะหลุด rate ผมขอตัวที่ยังไม่มีแต่ก็ดีอย่างอะไรวะ
俺。
กินาตี้เงี้ย
こんちは、ドクター。
อุตาเกะ
私は宴。オペレーターにはまだなりたてほやほやだけどね。
หรือไม่ก็จิสติน่าเออ
はじめまして、ドクター。
เชนนัท แค่ขึ้นชื่อว่าเป็นตัวผู้ก็ไม่มีความน่าปั้นแล้ว
プレゼントにこれをどうぞ。僕の息子が好物に入った標本ケースで。
ทำไมเทพจริง
あの、
เจสสิก้าจะมาอีกเหรอ
あなたのことでしょうか。はじめまして。
ไม่จะว่าไปแท็กเซอร์ไวเวอร์ก็เคยเจออยู่มาละ
シルバー、盟友として参加する。
ไปแล้วครับหนึ่งที่ เมื่อไร กูคนมาเยอะ ไป rate up ใหม่สกายไฟ มีแต่ตัวห้าดาวเฮ้ยเดี๋ยว เกเกออกเว้ย ยี่สิบละยี่สิบละยี่สิบละ จะจะจะไม่ออก สามสิบละ สี่สิบ โอเคต่อจากนี้ได้เวลาเข้าเนื้อแล้วนะ โลที่ห้าสิบ โอ้โห หกสิบอืม หกสิบออกตัวหนึ่ง แล้วพีนัทเราอยู่ไหนอ่ะ พีนัทเราอยู่ไหนอ่ะ ออกอ่ะพีนัทออก โอเคเอาไปแล้ว Texas อ่ะ ยัง เว Texas เว Texas Texas อยู่ไหน สิบละเฮ้ย อ๋อมาก่อนเว้ย ยังไม่ถึง rate up ก็มาแล้วโลที่ยี่สิบของเรา
行動予備隊
และหลายคนอาจจะสงสัยว่าผมนับอะไรนะคือคือตัวนี้มันเป็นแค่ตัวเลข rate up เฉยๆอะเพราะว่าทุกๆห้าสิบโลมันจะ rate up
スカベンジャーだ。
ทีหนึ่งแล้วก็มันจะเฉลี่ยออกที่ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบแบบเดี๋ยวจะมันจะออกแล้วเรียบร้อย
汚い仕事は任せて。あんたも。
ประมาณเรียกว่าอะไรเกือบเกือบจะการันตี
はいは
อืม
ーい、クルーズですよ。
すみません。
หน้า
ドクターの執務室はこちらでよろしかったでしょうか。ドクターはいらっしゃいま、え？
アンニェーゼからはルナカブと呼ばれている。
ลูน่าขับเหรอวะ
お前もそう呼んでいいぞ。
ขับอะไรลูกเสือลูน่าพระจันทร์
ここには食堂っていう。
พระจันทร์ลูกเสือ เฮ้
はじめまして、
ท่านลบท่านลบ
ロープって呼んで。あ
ลบสมะ
あ、これ、君のアイディー。
今日からお世話になります。
จะไม่ถึงอีกเหรอเนี่ย หรือมันเลยไปแล้ว ฮะ
私はヘラク。感染者の身ではあるが。
มาทำไมวะ มาทำไมวะกูมีมัดมัดแล้ว ต่อ กูมีมัดมัดแล้วมาทำไม กดโคตรแห่งการกดสคริปต์ โอ้ เอาละเอาละ <laughs> yes โอเคปิดตู้ หนึ่ง Texas แล้วก็หนึ่ง เอ่อ จำชื่อไม่ได้วะ เกนาติเออเกนาติ โอเค ปิดตู้ ร้อยแปดสิบโล ไอ้เลขหนึ่งนั่นไม่เกี่ยว ตัวระเบิดไปขนาดไหน โอ้โห ก่อนอื่นเลย เออ เดี๋ยว อืม ผมขาดตัวละครอะไรวะ ดูไม่ออกแฮะ โอเค ว่าไม่น่ามีอะไร ขอไปดูอีเวนต์แป๊บหนึ่ง สคริปต์ โอ้ โอเค โอเค ไอมอยนี่ เปิดให้ถึงเวลอะไรเนี่ยหกสิบห้า โอเคโอเคโอเค โอเคน่าจะไม่มีอะไรละ ก็เดี๋ยวพักไว้เท่านี้แหละ ไปสำหรับตู้กาชาปองบ้าๆบอ